บัดนี้ที่ประทับของพระเจ้ามาอยู่กับมนุษย์แล้ว พระองค์สถิตอยู่กับพวกเขา และเขาจะเป็นประชากรของพระองค์ พระเจ้าจะอยู่กับพวกเขาและเป็นพระเจ้าของพวกเขา พระองค์จะซับน้ำตาทุกๆหยดของพวกเขา จะไม่มีวันตาย ความเศร้าหรือการร้องไห้อีกเลย จะไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะระบบเก่าๆได้ผ่านไปแล้ว บัดนี้พระเจ้ากำลังสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่
เคยรู้สึกไหมว่าเราเป็นแค่คนเล็กๆคนเดียวท่ามกลางคนเป็นพันๆล้านคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เพื่อนๆอาจเคย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใช่คนพิเศษสำหรับพระเจ้า พระเจ้าสร้างเรามาแบบไม่มีใครเหมือน และพระองค์มีแผนการสำหรับชีวิตของเราแต่ละคน พระคัมภีร์บอกว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เพื่อให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า ที่จริงพระเจ้าสร้างเราเพื่อให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ความสัมพันธ์ลักษณะที่เราสามารถคุยกับพระองค์ได้ทุกๆเรื่องที่อยู่ในความคิดของเรา
พระเจ้าอยากให้เจ้าบอกพระองค์ความจริงที่อยู่ในหัวใจของเจ้าจอย พระองค์รักเจ้าและอยากให้เจ้าซื่อตรงกับพระองค์เสมอ แม้ในยามมีปัญหา
เป้าหมายตอนนี้คือการทำความรู้จักพระเจ้า เพราะเมื่อเพื่อนๆรู้จักพระเจ้า มันจะทำให้การมีชีวิตตามแบบแผนของพระเจ้านั้นง่ายมาก พระเจ้าสมบูรณ์แบบและอยู่ในสวรรค์ แล้วถูกแยกออกจากพระองค์ ไม่ใช่เพราะพระองค์อยู่ในสวรรค์ และเราอยู่บนโลก แต่เราถูกแยกจากกันเพราะความบาป บาปคือเมื่อเธอทำสิ่งที่ไม่ควรทำ หรือตัดสินใจเลือกผิดๆ ทางเลือกที่ต่างจากที่พระเจ้าต้องการให้เธอทำ พระคัมภีร์บอกว่า
เราทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
พระเจ้ารู้ว่าทางเดียวที่จะเชื่อมเรากับพระองค์อีกครั้ง คือส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์มาเพื่อช่วยเรา
บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์ แต่มาเพื่อช่วยเขาทั้งหลายให้รอด
พระเยซูเกิดมาเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว และมีชีวิตที่ปราศจากบาปบนโลก ชีวิตที่สำแดงความรัก รักษาคนเจ็บป่วย และแบ่งปันปัญญาความจริงของพระเจ้ากับผู้อื่น เพราะพระองค์ปราศจากบาป พระเยซูจึงสามารถแก้ไขความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้ พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังคงเป็นคนบาป และพระคริสต์ตายเพื่อเรา พระเยซูรักเรามาก พระองค์ทรงตายบนกางเขนเพื่อรับโทษบาปของเรา และกลับฟื้นคืนชีวิตในวันที่สาม การสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่นี้เชื่อมช่องว่างระหว่างเรากับพระเจ้า พระเยซูคือทางเดียวสู่ชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า ยอมรับพระเยซูเป็นผู้ช่วยไถ่บาปเราจะช่วยเริ่มความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าบนโลกนี้ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราสารภาพด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้าทรงทำให้พระองค์ฟื้นจากความตาย เราก็จะรับการช่วยให้รอดจากบาป เพื่อเริ่มความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพื่อนๆจำเป็นต้องเชื่อในใจและพูดว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของฉัน
พระองค์ พระองค์ทรงทราบทุกอย่าง พระองค์ทรงทราบว่าข้ารักพระองค์
เพื่อนๆคิดว่ายังไง มันไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม การตัดสินใจผิดๆของเราแยกเราห่างจากพระเจ้า พระเยซูเชื่อมเราติดกับพระเจ้าอีกครั้ง เราเพียงแต่ต้องหันหนีจากการเลือกผิดๆของเรา บาปของเรา และพูดว่าพระเยซูเป็นผู้ไถ่บาปของเรา เพื่อนๆอยากเชื่อมสนิทกับพระเจ้า และให้พระเยซูเป็นเพื่อนของเราตอนนี้ไหม เริ่มความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า แค่อธิษฐานตามนี้นะ พระเจ้าที่รัก ลูกยอมรับว่าทำหลายสิ่งที่ขัดต่อความต้องการของพระองค์ที่มีสำหรับลูก และลูกอยากสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ โปรดยกโทษลูกเพราะความบาปของลูก ลูกเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูตาย และฟื้นชีวิตเพื่อกำจัดความบาป ลูกประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและผู้ไถ่บาป โปรดเติมลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และลูกจะซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระองค์ให้ทำ ขอบคุณพระองค์ที่ช่วยลูก และให้ลูกเป็นลูกของพระองค์ โปรดพูดกับลูก และช่วยให้ได้ยินเสียงของพระองค์ และติดตามพระองค์ ลูกรอโอกาสที่จะใช้เวลากับพระองค์ ทั้งที่บนโลกนี้และในสวรรค์ ขอบคุณที่ทรงช่วยลูก และขอบคุณที่ฟังคำอธิษฐานของลูก ในนามพระเยซู อาเมน